ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ไร่ชา ฉุยฟงจ้า มี sound effect ให้เราด้วย ไปเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปทานชานะคะ แล้วก็เค้กชาเขียว แต่ตอนนี้แดดแรงมากอะตาลืมไม่ขึ้นเลย ไปค่ะ ไปเลย มีเพลงประจำร้านชา
ชิเมโจได
ชิเมโจไดอะมันเป็นศัตรูของใบชา รู้ป่ะ
ไม่รู้
ถ้ามีชิเมโจไดเราก็จะไม่ได้กินใบชา ตอนนี้นะคะเราอยู่ในร้านชาฉุยฟงแล้วนะคะ เรากำลังต่อแถวเพื่อไปสั่งอาหารและเครื่องดื่มนะคะ มีเบเกอรี่ด้วย เมนูเยอะมาก
แล้วก็อูหลงจิน เซียนร้อนหนึ่ง
แล้วก็ soft serve ไอศครีม soft serve ชาเขียวค่ะ
ค่ะแค่นั้นแหละ
อันนี้ถ้าเป็นชาสีเขียวนี่จะเป็นชาเขียวร้อนนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นสีส้มนี่จะเป็นอูหลงจีนเซียนค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นมะลิ
อันนี้จัสมินเนาะ
ค่ะ
นะคะ พนักงานเสิร์ฟที่นี่สวยนะคะ
เพิ่งหายแห้งได้ค่ะ
ยังไม่หายดีด้วยนู่นผู้ชายอยู่นู่นค่ะ
ยังไม่หายดีด้วยค่ะอ๋อใช่เหรอ ดีอ่ะวิวก็ดีมากเลย สวยไปหมดทุกอย่าง
เด็กเสิร์ฟมาแล้วทิปด้วยค่ะ ขอทิปด้วยค่ะ
ขอทิปด้วยค่ะ ขอทิปด้วยค่ะมาไกลค่ะมาจากปทุม
มีเลขบัญชีไหมล่ะ
มีดิ
มี QR code เลย
โอ้ยมีแน่นอน
อันไหนของใครเนี่ย
นี่อันนี้เป็นไอศครีม soft serve นะคะ อร่อยได้กลิ่นชาเขียว ก็ไอติมชาเขียวเนาะ ลองสิ อร่อยไหม อันนี้เป็นชานะคะ
ดีดี
ชาร้อน ดมก่อน
ต้องรอให้มันนี่ก่อนนะ
ไม่ออก
น่าฉันหน่อยดิ
กินยังไงอะ
ปากบานปากบานแล้วปากบานแล้ว
ร้อน
พามพาม
ปากบานไปแล้ว
ลิ้นพอง
ปากบานไปแล้ว
ไม่กล้ากินอ่ะมันร้อนอ่ะ
ยัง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 ร้อน
ไปค่ะ เดี๋ยวเราเดินทางกันต่อนะคะ ไปเจอกันที่ดอยช้างไปจ้า ถึงแล้วนะคะที่พักเราคืนแรกค่ะ วิวสวยมากทุกคนอ๋อเราไม่กล้าเดินไปเรากลัว <laughs> มันสูงมาก ทารา มอนเทร่านะคะ วิวดีมากดูดิ ไปค่ะ เดี๋ยวเราพาไปชมห้องพักเราคืนนี้นะคะ ว่าจะสวยขนาดไหน ไปค่ะ เอา
อืมใช่ข้างหน้า
ไข่เลยค่ะ
ไป
นี่นะคะเป็นชุดหมูกระทะนะคะ เดี๋ยวเรามานั่งกินหมูกระทะกัน นี่ผักสดๆเลยนะคะเขาปลูกด้านล่าง
ผักเยอะมากผักเยอะมากค่ะ
เขาปลูกอยู่ด้านล่างข้างล่างนี้นะ
เพิ่งเห็นรถมาส่งตอน4 โมง ผักอ่ะ
พี่ขัดตลอดเลย
อืม
อันนี้ผักปลูกเองใช่ไหมคะ ไม่คุยกับเรา
อันนี้ผักปลูกเองใช่ไหมคะเขาไม่ได้ยิน
นี่เขาไม่รู้เขาไม่รู้
อ๋อ
เจ้าหมูหน่อยอะช่วงหมูไง
เงินจีนแล้ว
ไปค่ะ เดี๋ยวเรามากินหมูกระทะกัน
ไปค่ะ
อ่ะมีอะไรบ้างอ่ะ
มี แครอท แล้วก็เห็ดนะคะ แล้วก็กะหล่ำปีมาม่าแล้วก็อันนี้นะคะ
อันนี้อะไรเอ่ย อันนี้อะไรเอ่ย
เมนูพิเศษของเรา หากินยากนะคะ ต้องมากินบนดอยช้างเท่านั้น นี่ก็จะเป็น
มันถึงจะฟินนะคะแมลงสาบ
พวก เบคอน หมู แล้วก็เต้าหู้ หมูแดง หมูกรอบ ไข่เจียว
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่ไม่ใช่ ไปทั่วแล้วไปทั่วแล้ว
<laughs> ไข่เจียวก็มาว่ะ
เอ้ย เดี๋ยวกระทะเดือดแล้ว เดี๋ยวของย่างก่อน แรง
เริ่มเหนียวเช้า
อืม
ถ้าเขียน 2 นาทีก็จะเหนียวเช้า
อ่าเออ
มีย่างให้กินไง
เออพี่เขาทำให้นะเหรอ
ผักจังเลยเฉย
อืม
เออ
โรคจิต
แป๊บเดียวสุกเลย แล้วก็ต้องสระผมด้วยคืนนี้
อีกแล้วเหรอนี่ก็สระเองนะ น่ากินมากเลยค่ะ
แล้วเราก็ใส่เห็ดไปย่างนะคะ เห็ดต้องย่างถึงจะอร่อย
ยุงก็มาอีกแล้ว
แต่ควันอะเต็มหน้าเราเลยค่ะ
หมอกหมอก
หมอกเหรอ
หมดจาง
ที่หมอก
ๆอืม
พอแล้ว
เดี๋ยวลองดูกัน
ไปกินก่อนนะคะ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
อะไรอ่ะ
ฉลอง
จะหลอกอะไรอ่ะ
เอาย่าง
นะ
หนึ่ง
เฮ้ยมันจะพุ่งเหรอ
สอง มา
ใช่
พอยัง
ทำไมรู้สึกเหนื่อยจังเขากิน
โอเคยัง
ชงแก้วก่อน
แอลกอฮอล์
อ้าวเร็วเร็วเร็ว
อ่า เย้
ฉลองแห่งชัยชนะ
อ๋อปิดไฟได้แล้ว
สวัสดีค่ะเอาล่ะสวัสดียามเช้านะคะ วันนี้นะคะ เราพักกันที่ mula coffee นะคะ แล้ววันนี้ เป็นเวลาอาหารเช้าแล้ว เขามีแบบนี้มาเสิร์ฟให้เราด้วยนะคะ เป็นกาแฟ drip มาให้เรียบร้อย ไม่ต้อง drip เอง หอมมาก กาแฟดีเลย ปกติเป็นคนไม่ทานกาแฟนะคะ แต่มาที่เนี่ยกินกาแฟทุกวันเลย แล้วเป็นกาแฟดริปแบบนี้ด้วยนะคะ ต้นที่เราเห็นด้านล่างนี้ก็คือต้นกาแฟที่เขาปลูกไว้แล้วเขาก็เอาขึ้นมาขายนะคะ มีอะไรดีกว่านี้ไหม ฟินเวอร์ จ๊ะเอ๋เราอยู่ที่ mula coffee นะคะ อันนี้คือห้องพักของเราในวันนี้ ตะแดน เปิดประทุนแบบนี้เลยนะคะ นอนแบบนี้แล้วก็หันไปก็จะเป็นวิว นี่เลย 360 องศาจ้า วิวดีมากคน อันนี้คือดอยล้านนะคะ ตรงนู้นคือดอยช้าง อากาศดีมาก หมอก มาตลอดเวลาเลย สดชื่น ไปค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมห้องน้ำที่นี่นะคะ คือมีความแบบ ธรรมชาติมาก นี่เลยประตูห้องน้ำเราเป็นแบบนี้นะคะ นี่เปิดมาก็มองเห็นวิว มีน้ำอุ่น นี่ ชักโครก นั่งอึไป ดูวิว อันนี้ดูวิวจากชักโครกที่เรานั่งอึนะคะ นู่นเลยวิวดอยช้าง ผ่านต้นเมเปิลไปโหย คือ ขี้แบบธรรมชาติไปค่ะ ดูที่นอนสิ ลมมากตื่นมามองวิวได้เลยไม่มีประตูค่ะเป็นเปิดประทุน มี ดอยช้าง เรียบร้อยไหมคะ ได้ค่ะ
ใหม่นะคะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะเดินทางปลอดภัยนะคะเดี๋ยวฝาก
ขอบคุณมากครับ
ค่ะ
พี่ได้ค่ะ
นี่ฟังนี่
สวัสดีค่ะคนสวย
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
น่ารัก
<laughs>
บ๊ายบาย น่ารักมากน้องๆที่นี่น่ารัก เราขับรถผ่านเขาก็สวัสดีเราเลยเนาะ เรายังไม่ได้ทักเขาเขาทักเราก่อนเป็นแบบน่ารักชาวบ้านที่เนี่ย ดูดิ